บทกลอนลูกอีสานบ้านนาโดยวอนลมเกี่ยวใจชาติการแห่งข้าเกิดอยู่โคนตมเจ้าเอ๋ยบ่หวังส้มเสยสิทธิ์กินไอกุ้งกวางเป็นภาพลวงตาไว้บังใจให้ห่มบ่คือต้มกินก่อนค้อนเข้าเก่าสถานนั่นเยอสิให้ไล่ทินบ้านไก่ห่างเมืองอีสานได้หรือแสนซื่นบานโฮเซลกินไอลอยคุงเศร้ามาเฮาตังมุงไล่คุ้ยออกทงสวยมาลงเล่นน้ำเย็นจ้อยซื่นใจแท้แล้วแล้วจังเตรียมเสียมใดขุดกลหูปูไปนอเลาะตามคู่เข้มหนองส่องหาแนวคนแล้วกะวนในน้ำเอาวิ่งลงหอนสุดสะอ่อนหมู่กุ้งซิ่วอ่าวลองลอยพุนเยอตกแรงมากคำคอยขึ้นเตาเคหังยางตามหลังฝูงควายพองล้ำน้ำกลสิไปสนยังแล้วแนวดีมีอยู่ยังมีหมู่พี่น้องกินข้าวห่วมผ้าแท้ได้ซื่อว่าคนเมืองฟ้ามีแต่หลอกลวงหลอนกันเยอะใสสิคือดงดอนทินค้อนเดิมเข้ากลับมาเน่านอนสนเป็นคนนอนป่ากลับสุนาทงกวงหาคนกลปูพี่แล้วพี่น้องเอ๋ย